ไหน ที่นั่งอยู่เลยเรือมันถึงเลย นัดอยู่เลยนี่ลูก อ๋อนี่ตรงนี้ก็ได้นะ อันนี้ของใครแต่ตั้งนู้น ลูกงาก็รอว่าป้าเปล่า เดี๋ยว พายออกไปฝั่งโน้นน่ะเห็น ดวงอาทิตย์ฝั่งโน้นน่ะชิวของจริง
อ๋อ
ไปนู้นวะบัง เออไปนู้นวะไปนู้นวะ
พี่ปีนอันนี้มันคือของจริงนะเขาบอกอ่ะ
ใช่
เออเออไปนู้นวะเนาะ เออ
แต่เราก็ยังเกรงเหมือนเดิมน้องเอ๋ <chuckles> ตอนนั่งอ่ะยังเกรงเหมือนเดิม
เหรอ เดี๋ยวพี่ปิ่นจะชิม
อันนั้นคือผัด ผงไก่ผัดผง
หอมมาก
เราไม่ได้อยากรู้ว่าเออในนี้มีอะไรอะไรนะพังงามีอะไรแต่เราอยากรู้ว่า
มีไก่ผัดผง
มี
แล้วก็แกงเขียวหวานไก่
แล้วก็ต้มยำกุ้ง
แล้วต้มยำกุ้ง
ข้าวผัด
ข้าวผัดแล้วก็ปลาทอดราดพริก
ปลาทอด อื้อหือ
โอเคนะ
อืมโอเค
ไปรีบเที่ยวเหอะเดี๋ยวจะมากินแล้ว <chuckles> หิวมากค่ะ
เอา เอาแล้วลงแคนูได้ feel แล้วไปกลับ
ไป กลับเลยไหมไม่ต้องเที่ยวเราไปกินก่อน อาหารน่ากินมาก
เดี๋ยวต้องรีวิวว่า อ่าวพังงามีอะไรนะโอเค
อาหารอร่อยค่ะ
ไก่ผัดผงกะหรี่ค่ะ
<laughs> แล้วมีเบียร์ไหมคะ <chuckles>
โอ้ถ้ามีนี่จะเจ๋งมากเลยนะ
เนี่ยใช่ไหม
มีถ้ามีนี่จะแบบสุดยอด
อ๋อเราจะเดินไปข้างหน้าตรงนู้นเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
พาย เราไม่เดินเนาะเราพายใช่ไหม
อ๋อเราไม่เดินเนาะ
พี่ปิ่นไม่มองมุมสูงด้วยดิ
ไกด์อัลฟาทำพนักพิงให้อีกรอบได้ไหมคะ <chuckles> โอเคโอเค
เดี๋ยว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 อีกนิดนึงอีกนิดนึง
นี่
ค่ะ
พี่ปิ่นลองมองขึ้นไปข้างบนดิ
อีกนิดนึงโอเคครับผมพิงได้เลยครับพิงได้เลย
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้โห
โอเค
พี่ปิ่นมองไปข้างบน
บริการทุกระดับประทับใจ <chuckles>
<laughs>
ติดใจตรงที่มันมีพนักพิงอะ
มี มี
<chuckles>
เพื่อความสะดวกสะดวกเอา มัสตาร์ดด้วยไหม
<laughs> โอ้โห ทัวร์ที่นี่นี่สุดยอด
นอกจากว่าพนักงานจะเป็น
เดี๋ยว
แต่
เดี๋ยว
ไกด์แล้ว
ว่าตอนนี้ไม่ได้มีสมาธิจะเที่ยวนะอยากกลับมาดินเนอร์แล้วค่ะ
อ้าว
อยากจะมารีวิวแกง
อาหาร
แกงเขียวหวาน
แกงกะหรี่
<chuckles> ใช่ โอ้โหไม่มีสมาธิเลยนั่งเรือเมื่อกี้
เออ
กลิ่นอาหารแบบ
เดี๋ยวจะได้รีวิวว่า
นี่พี่ปิ่นนี่สวยมากเลยดูสิ
มาเที่ยว อ่าวพังงาเนี่ยเราก็จะได้มีแกงเขียวหวานไก่
ค่ะ ใช
เราก็จะมีผัด
่
ไก่ผัดผงกะหรี่
อืม
อย่า
แล้วก็เราก็จะมี
ต้มยำกุ้งค่ะ
<laughs> ต้มยำกุ้งน้ำข้น
อืม
ไปห้องครัวมาแล้วเมื่อกี้แล้วก็ข้าวผัดปลาทอดโอ้โห
เออ
ปลาแบบสดมากอ่ะ
คือถ้าจะถามเรื่องอ่าวเนี่ยคือตอบได้เลย
ไม่รู้ค่ะเนี่ยกำลังไปไหนไม่รู้ค่ะ <laughs> รู้แค่ว่าจะกลับมากินข้าว
ไปไหนไม่รู้ค่ะ
เออ เดี๋ยวมันต้องได้บรรยากาศเดี๋ยวเราต้อง เลื่อนเรือออกไปอีกนิดนึง
ค่ะ
อืมแล้วก็กินข้าวไปด้วย
เมื่อกี้เดี๋ยว นะเมื่อกี้ไปดูที่ห้องอาหารน่ะแกงเขียวหวานน่ากินมาก
ใช่ฮะ
เสียดายไม่มีขนมจีน
อ๋อใช่ไหม
เออ
เนาะ
ถ้ามีขนมจีนนี่อย่างฟินนะคะ
อือหืออย่างเท่อย่าง
ไป
อืม
เท่
ความทรงจำคือมาทริปนี้อาหารอร่อยมาก กินฉ่ำมากอะ
ได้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 อยู่ได้อยู่
ลำไยหมดเป็นแบบขันโตกอะ
ได้อยู่ได้อยู่ นี่ถ้ามี ผัดเขาเรียกผัดอะไรนะผัด ผัดเม็ดมะม่วงอะครับไก่ผัดเม็ดมะม่วงอะ
อ๋อไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ
เนี่ยใช่ไหม อือหือ
อย่างฟินเนาะ
อ้าวโห
โอ้
<laughs>
บรรยากาศชิลมาก โอ้น้องเอ๋ต้องอิจฉาพี่น้องเอ๋ดูพี่ดิมีพนักพิงค่ะ
สบายมากเลยอ่ะ
น้องเอ๋จะพิงก็ได้นะพิงขาพี่เนี่ย
คิดถึงแม่เลยอะ
อืมทำไมเขาเอาทุ่นมาไว้ตรงเนี้ยคะเขาไม่ให้เราเข้าไปข้างในหรือว่ายังไงคะ
มัน เมื่อก่อนนี้มันเคยมีเรือใหญ่เข้าไปเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเข้าไปข้างในเนี่ยบางทีมีลูกค้าเที่ยวว่ายน้ำอะครับ
อ๋อ
และถ้ามีเรือที่เป็นเครื่องยนต์เข้าไปเนี่ยมันจะอันตราย
อ๋อมันจะดูดไหมคะ
เขาก็เลยมีการวางทุ่นไว้แบบนี้บอกว่า อย่าเอาเรือที่มีเครื่องยนต์เข้าไปเพราะว่ามันจะอันตรายกับคนที่ว่ายน้ำ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ประมาณนี้ เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้คำว่าเมื่อก่อนของผมเนี่ยประมาณ20 ปีนะ
โอ้โห
20 ปีที่แล้วครับมีเรือใหญ่เรือใหญ่ของเราเนี่ย
นาน นานมาแล้ว นานมาแล้ว
นู่นนู่นนู่นเข้าไปตรงนู้นเลย
โอ้
เข้าไปข้างในนู้นเลย
โอ้
นี่แหละถึง หลังๆอุทยานเขาก็เลยเอาทุ่นมากั้นเอาไว้เพื่อบอกว่า
ค่ะ
ไม่อนุญาตให้เอาเรือใหญ่เข้าไปเพราะมันจะหนึ่งละมันจะทำลายทางน้ำ
อืม ค่ะโอ้
เห็นปูไหมครับเห็นปูเห็น
โอ้
นี่ไหม
อุ้ยป
ลอูงดูไปที่หินนะ
ค่ะน้องปูน้องปูไต่อยู่หลายตัวมากเลย
ดูไปที่หินปูพวกเนี้ยนะ
ค่ะ
ลิงจะลงมากิน
อ๋อจริงเหรอคะเป็นอาหารของลิงเหรอคะ
อ่าใช่มันจะมีลิงชนิดห้นึ่งที่หางยาวอ่ะเขาเรียกลิงแสม
โอ ลิงแสม
จะหาจะเจอได้ตามเกาะอะ
ค่ะ
อืมแต่เราจะไม่ได้เห็นเขานะ
อืม
มันไม่เหมือนที่อื่นนะที่อื่นเนี่ยเขาจะมีการแบบว่าให้อาหารลิงอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ไม่มีนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเห็นลิงเนี่ยก็คือแบบ บังเอิญอะ บังเอิญจริงๆ
อืม
อืมนะปูพวกเนี้ยคืออาหาร อีกอย่างหนึ่งของลิง
เอ๊ะ มันเก่งนะมันแปะอยู่ตรงนั้นโดยที่มันไม่ร่วงเนาะ
เออแล้วมันไม่หล่นอ่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเขาเตรียมตัวไปเป็นอาหารของลิง
อืมอ๋ออย่าหวังว่าจะได้กันง่าย
อ๋อเขาก็แบบว่า
อ่า อย่าหวังว่าจะได้กันง่าย
ๆอ่าอย่าคิดว่าฉันจะ
วิธีเอาตัวรอดอะนะ
ๆนั่น
ง่าย
อืมโอ้โหอย่าคิดว่าฉันจะง่ายนู่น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 น้องปู
เออ <laughs> ขอโทษด้วย เห็นเห็นอย่างนี้ไม่ง่ายนะบอกให้อ่ะ
อืม
อ่ะลองดูลองดู
น้องป
ลองดู
ู
ลองดูเห็น มีบางตัวที่ไม่มีขาไหม
โอ้ ปูตัวนั้นใหญ่มาก
อืมมีบางตัวที่ไม่มีขา
มีขนด้วยนะ
ไอ
มีขนด้วยนะน่ะ
เนี่ยเนี่ย
มีขนด้วยเหรอ
เนี่ยตัวที่ไม่มีขาเนี่ยคือเขา ไปสู้กับอีกตัวหนึ่งไง
โอ้สู้
อ๋อบาดเจ็บมาเหรอคะ
โดน ใช่ใช่โดนอีกตัวหนึ่งหนีบเอา
อ๋อ
มันก็จะประมาณว่าแย่งอาหารกันแย่งตัวเมียกันอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เขาก็ จะหนีบกัน
อ๋อ
อืม
ไหมคะ
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่ เห็นนั่นไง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 
ไม่เห็น มันจะเห็นตอน บางทีเพราะว่ามันแสงข้างหลังมันเยอะกว่าครับ
ค่ะ
แสงข้างหลังมันเยอะกว่ามันก็เลยจะหน้ามืด
เนี่ย เราต้องโปรโมทไกด์อันฟ้า <laughs>
<laughs> มันจะหน้ามืด
โอ้ งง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกว่าเกาะห้องนะครับเกาะห้องเกาะห้องเนี่ยมันจะสับสนกันนะมันจะมีห้องที่กระบี่แล้วก็อันนี้คือห้องที่อ่าวพังงาเพราะฉะนั้น
เกาะห้อง ค่ะ
ต้องบอกกันตรงๆนะต้องบอกกันให้ขาดนะอันนี้คือเกาะห้องที่อ่าวพังงา
ค่ะ เกาะห้องอ่าวพังงาอู้สวย
อ่า ใช่ใช่
สวยมากค่ะ
มันจะคนละความรู้สึกกันนะตอนที่น้ำแห้ง
ค่ะ
กับตอนที่น้ำเต็ม ความรู้สึกมันจะคนละแบบกัน
อืม
ถ้าหากว่าน้ำตอนนี้คือน้ำแห้งนะอันนี้คือน้ำแห้งถ้าน้ำเต็มเนี่ยน้ำตรงเนี้ยเป็นสีเขียวเลยนะ
ค่ะ โอ้
สีเขียวแบบในกล้องนี่เห็นมันเขียวหรือเปล่าครับ
เห็นเห็นไหม
มันจะเขียวแบบไม่เขียว
เห็นเห็น เขียวแบบไม่เขียว
คือมัน จะแบบเทาๆหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเวลาที่น้ำขึ้นสูงๆเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเขียวเลยนะ
ค่ะ โอ
เขียวแบบเขียวมรกตอ่ะ
้ โอ
อ่าจะประมาณนั้น
้
แล้วก็เราก็สามารถจะเข้าไปในถ้ำตรงนั้นนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผม
ค่ะ
ถ้าผมชี้มันจะเห็นหรือเปล่า ถ้าผมชี้ไปอย่างเงี้ย
เออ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 
ถ้าผมชี้ไปอย่างเงี้ยตรงเนี้ยครับตรงที่หัวเรือพายอ่ะ
อ่า ค่ะอ๋อ ค่ะ
มันจะมีถ้ำอยู่อีกถ้ำหนึ่งที่อยู่ที่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อ ดวงนั้นค่ะ
จะเข้าไปในถ้ำได้
แล้ววันนี้เราได้เข้าไปไหมคะ
วันนี้เข้าไปไม่ได้ครับเพราะว่า
อ๋อ
ถ้ำมันแห้งน้ำมันแห้งมาก
อืม
ดูจากระดับน้ำ
ค่ะ
ความต่างของระดับน้ำนะครับระหว่าง น้ำเยอะกับน้ำไม่มีเนี่ยก็จะห่างกัน 3.5 เมตร
อืม
3.5 เมตรนั่นคือความต่างน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยจะห่างกันประมาณนั้น
ค่ะ
ตอนนี้ น้ำตรงเนี้ยจะประมาณสัก เอวของเราประมาณนั้น
ค่ะ เดี๋ยวเอาเลยเอาเลย
โอเค
มานี่นี่
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่เกาะห้องนะครับ เป็นเกาะห้องที่อ่าวพังงา
ค่ะ
ตอนนี้เวลานี้ ตอน เกือบหกอะไรนะ6 โมงเย็นนะครับผม
ห้า ห้าโมงครึ่งไหมคะเมื่อกี้ 5:30
5 โมงครึ่งตอนนี้เป็นเวลาน้ำแห้งของวันนี้นะ แต่น้ำเนี่ยจะไม่ได้เท่านี้ทุกวันนะ จะเปลี่ยนไปทุกวันวันหนึ่งจะเลทประมาณ1 ชั่วโมง ระดับน้ำของวันนี้สูงสุดก็คือ 2.8 เมตร นั่นคือสูงสุดของน้ำเวลาน้ำขึ้น เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ของวันนี้แต่ว่าถ้าหากว่า 2.8 นี้เราเข้าถ้ำไม่ได้แล้วนะ
อืม
เราเข้าได้ช้าที่สุดก็คือ 2.7 เพราะถ้า 2.8 คือถ้ำมันจะอยู่ใต้น้ำไปแล้วเราเข้าไม่ได้แล้ว
อืม
อันนี้เป็นเกาะห้องนะครับเกาะห้องเนี่ยมันจะมีถ้ำที่สามารถเข้าได้อีกทางหนึ่งตรงโน้นนะครับ มันจะเป็น มองไม่เห็นถ้าแบบนี้มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ไม่เห็น
จะมองไม่เห็นตอนนี้ระดับน้ำอยู่แค่ ตรงนี้อยู่แค่เข่านะ
อ้าวเห็นหัวปิ่นใช่ไหมตรงนี้
ใช่ใช่ครับตรงนี้ระดับน้ำอยู่แค่เข่านะอยู่ประมาณสัก30เซนติเมตร40เซนติเมตรระดับน้ำตรงเนี้ย
<laughs> อ่า เขา ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยไม่ต้องใส่ชูชีพกันมาเพราะคงไม่มีใครลงไปในน้ำ
<laughs>
<laughs> น้ำแค่เข่าเนี่ยคงจะไม่กระไรนักนะครับ
ค่ะเดี๋ยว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  เอาใหม่ค่ะ อันนี้กล้อง
อ่า อันนี้คือไปรอบๆนะครับบริเวณที่กว้างๆตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อ 20 ปีที่แล้วมันเป็นที่ที่แบบว่าคนชาวประมงนะครับเขาใช้เป็นที่อาศัยหลบ เวลาที่ข้างนอกอ่ะเป็นลมเป็นคลื่นอ่ะเพราะว่าเรือของชาวประมงอ่ะไม่ใช่เรือใหญ่นะเป็นเรือหางยาวไม้ลำ
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งสามารถที่จะนั่งได้ประมาณ5 คน6 คนนะครับ
อ๋อ
ถ้าหากว่าเขาใช้เรือลำใหญ่ในการทำประมงเนี่ยมันจะเหนื่อย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะทุกอย่างทำกับมือ เขาไม่ได้ใช้เครื่อง
อ๋อค่ะ
เขาเวลาที่เขาเอาอวนลงไปจับปลาดักปลาเนี่ยต้องใช้แรงในการดึงอวนขึ้นมา
อืม
เพื่อจะได้กุ้งเพื่อจะได้ปลาปลาแถวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้เป็นปลาทูผมไม่รู้ว่า รู้จักใช่ไหมฮะปลาทู
อ๋อปลาทูรู้จักค่ะ
ปลาทูปลา ถ้ารู้จักปลาเก๋านะครับปลาเก๋าเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้อวนนะ
ค่ะ
ปลาเก๋าเนี่ยเขาจะดักกับไซ
อืม
ไซ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นปลาที่ใหญ่กว่านั้นอีกสมมุติว่าเป็นปลากระเบนเนาะปลากระเบนเนี่ยก็จะใช้ไซอีกชนิดหนึ่งที่ใหญ่ใหญ่กว่าเรือนี้นะ
ค่ะ อ๋อ
เขาเรียกไซนกเปล้า ภาษาใต้นะภาษา
อืม ค่ะ
ภาษากลางผมไม่รู้
แล้ว สาหร่ายทะเลอะคะ
สาหร่ายทะเลซีวีดเนี่ยนะครับไม่มี
ค่ะไม่มี
แถวนี้ไม่มี สาหร่ายทะเลเนี่ย หมายถึงสาหร่ายที่เอาไว้กินเนาะ
ใช่ใช่ที่เรากินยำสาหร่ายทะเล
อ่ะโอเค อันนั้นเนี่ย เราจะสามารถเจอได้ถ้าหากว่าเราไปที่ เมื่อคู่จำเกาะปัญญีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันจะมีที่แบบนั้นนะครับถึงจะมีสาหร่ายเราต้องเลยไปในที่แบบนั้นนะครับ
อ๋อ
สาหร่ายที่เรากินกัน ส่วนมากที่เจอได้ที่ง่ายๆแถวเนี้ยเนาะจะเป็นสาหร่ายเขาเรียก เส้นตะขาบ
อ๋อกินได้ไหมคะ
ผม กินได้ครับ
อ๋อไม่เคยกินเนาะ
กิน กินอ๋อไม่เคยกินเหรอลูกปัดเคยกินไหมฮะ
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
เส้นตะขาบลูกปัดซี่โครง มันเป็นสาหร่าย
โอ้
สาหร่ายนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะ
อ๋อ
อ่า มีประโยชน์ต่อร่างกายมาก อืม สาหร่าย ไข่ปลาจะเป็นลูกเล็กๆเหมือนไข่ปลาแต่เรา
เหมือนไข่ปลา
ต้องละเอียดหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีไข่ปลาจริงๆก็คือไข่ปลาปักเป้า รู้จักไหมฮะ
อ๋อมันอันตรายใช่ไหมคะ
ปลาปลากระเป้า
ถึงตายครับผม
ถึงตายเลย
กินเข้าไปนี่คือลิ้นชา
มันเคยมีคน ที่ว่ากินแล้วตายนะ
กินแล้วตายเลยนะกินแล้วตายเลยคือกินเข้าไปเนี่ยลิ้นชาสมอง
อ๋อ อ๋อ
หัวใจหยุดเต้นสมองหยุดสั่งการ
โอ้
อ่านั่นอันนั้นคือคนที่เมา คือได้รับพิษจากปลาไข่ปลาปักเป้า
โอ้
คือคนที่ซื้อมาเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยจะน่าจะมีปัญหาหรอกครับเพราะว่า คนที่เขาขายอ่ะคนที่เขาเอาสาหร่ายแบบนั้นมาขายอ่ะสาหร่ายไข่ปลาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะดูอย่างดีเลยเขาจะเช็คอย่างดีเลย ว่าทุกทุกเส้นที่เขาเอามาขายอ่ะ
อืม ค่ะ
มันจะไม่มีเจือปนไข่ปลาปักเป้าอยู่
โอ
ไข่ปลาปักเป้า
้
อืม
กับสาหร่ายไข่ปลาเนี่ยขนาดเท่ากันเลยนะ
โอ้
อ่า
มันแยกกันออกยังไงอะคะ
สีครับผม
อ๋อสี
สาหร่ายจะเป็นสีเขียว
ค่ะ
ส่วนไข่ปลามันจะมีสีขาวๆปนอยู่คล้ายๆกับสีเงิน
อา
อ่า
อ๋อมันก็เห็นได้เด่นชัดอะเนาะ
เห็นเห็นเด่นชัดครับแต่ว่ามันต้องมองนะ
ค่ะ อืม
เออมันเพราะว่า คือไม่ใช่ว่าเขา เอาสาหร่ายขึ้นมาทั้งพวงอย่างเงี้ยนะคือมันจะมีลักษณะเป็นพวงเหมือนองุ่นนะฮะ
ค่ะ อ๋ออ๋อใช่ๆๆเป็นพวง
มันจะมีลักษณะเป็นพวงเหมือนองุ่น เราก็จะมาแยกพวงออก
อ๋อ
แยกออกจากพวงแล้วก็เขาจะใช้ไม้ประมาณไม้เขี่ยฟันนะครับไม้จิ้มฟันน่ะ
ไม้จิ้มฟันค่ะ
อืมใช่ใช่เขาก็จะเอาไม้จิ้มฟันเขี่ยแล้วก็จะเอามันออกมาครับ
อ๋อ
ไข่ปลาปักเป้าอ่ะมันอันตรายอันตราย
อืมกินแค่เม็ดเดียวก็ถึงตายได้อะ
มันจะไม่เข้าไปแค่เม็ดเดียวครับ
อ๋อ
เพราะว่าเรากิน
ถ้าสมมุติว่าหลงมานะ
เยอะ
ใช
เออ่มันจะไม่เคย ผมไม่รู้ว่าเคยได้ยินข่าวไหมที่มีคนอุตริเอาปลาปักเป้าไปกินนะครับ
อืม
มันมีปลาปัก
<laughs> ไปทำปลาร้าน่ะใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่อันนี้เขาเอาไปแล่เนื้อกินสดเหมือนซูชินะครับ
โอ้ โอ้
อ่าแต่จะบอกเลยนะปลาปักเป้าที่ตัวสีเหลืองเหลืองขาวขาวๆอันนั้นคือถ้าเราเอาเนื้อมันมาน่ะกินได้นะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ต้องทำให้ถูกนะเพราะดีมันนี่คือ เมานะ
อ๋อกินแล้วเมาแต่กินแล้วไม่ตายเหรอคะ
อืม อันนี้ไม่ตายไม่ตายอ่า
กินแล้วเมาอ๋อ
ถ้ากินเนื้อมันไม่เป็นไร
ค่ะ
เมาถึง มันต้องคนแพ้จริงๆอะครับถึงจะมีอาการแบบว่า อ้วกแตกอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันมีเวียนหัวขึ้นไส้อาเจียนพวกเนี้ย
ค่ะ
มีครับอันนั้นคือปลาพูดถึงปลาสีเหลืองเหลืองขาวๆนะปลาปักเป้าตัวเหลืองตัวขาว
ค่ะ อ๋อ
ที่มีความใหญ่ประมาณสัก ใหญ่กว่าข้อมือของคุณนะครับ
ค่ะ
ใหญ่กว่าข้อมือของคุณ คือตัวใหญ่ อันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นยังไม่เป็นไรแต่มันจะมีปลาปักเป้าชนิดหนึ่งที่เป็นลักษณะเหมือนกล่องอะอย่าอุตริไปกินเชียวเนื้อมันก็
อืม ค่ะ โอ้ อืม
มีพิษถึงตายครับ
โอ้
กินเข้าไปแล้วลิ้นชา
ค่ะ
ลิ้นชาภาพหลอน
โอ้
สมองหยุดสั่งการ หัวใจหยุดเต้น
โอ้
คิด รู้สึกว่าไม่น่าจะถึงชั่วโมงนะ
ตายเลยเหรอคะอ๋อ
เสียชีวิตเลยครับเสียชีวิตเลยเออ
ถ้าเกิดสมมติว่าส่งถึงมือหมอนี่หมอช่วยได้ไหมคะ
ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจอันนั้นเคยเป็นข่าวอยู่นะ
อืม ค่ะ
มีคนนี่แหละคนในเรือนี่แหละคนชาวประมงนี่แหละ
อ๋อ
ไป กับลูก
ค่ะ
แล้วก็ไปแล่เนื้อปลาปักเป้ากินทำอันเนี้ยทำอาหารกินนะต่อให้สุกแล้วพิษก็ยังอยู่
อ๋อ ก็ยังอยู่
กินไม่ได้ครับปลาปักเป้ากล่องกินไม่ได้
ค่ะ อืม
ปลาปักเป้าเม่นกินไม่ได้
กินไม่ได้ค่ะ
อ่าถ้าจะกิน
ต่อให้มันเป็นสุกแล้วมันก็มีความเป็นพิษอะเนาะ
มันมีพิษของมันครับมันมีพิษของมัน
ใช่ อ๋ออันนี้ไงที่มันเป็นห้องใช่ไหมแล้วเขาแล้วชาวประมงสมัยก่อนเขามาหลบคลื่นทะเลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ลองคิดดูนะว่าตรงเนี้ยทั้งบริเวณเนี้ย
อา ค่ะ
มันจะสงบมาก
ใช
ต่อ่ให้ข้างนอกที่เราอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นลมมาแรงขนาดไหน
ค่ะ อืม
เป็นพายุมาเลยก็ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร
อันนี้ก็โดนบังเป็นห้องเขาทำเป็นห้องไว้
อ่า อันนี้ลองดูตรงนี้นะครับคุณปิ่น
ค่ะ ไหนตรงไหน
ลองดูฝั่งนี้ลองดูฝั่งนี้
ตรงไหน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 
ดูฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนี้อ๋อนี่นี่นี่รูตรงนั้นค่ะรู
ดูไปตรงนั้น เห็ นถ้ำใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้ำนั้นเนี่ย ถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งแบบนี้แหละ
อ๋อเป็นห้องในห้องที่เมื่อกี้บอก
อ่าเป็นห้องเมื่อ ที่พูดเมื่อสักครู่เนี้ยฮะ
แต่ว่าตอนนี้เราเข้าไม่ได
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เพราะว่าระดับน้ำมันไม่ได้
้ค่ะ อ๋อระดับน้ำไม่ได้
เราไม่สามารถผ่านหินตรงนั้นไปได้ครับมันจะมีหินอยู่ก้อนหนึ่งเห็นไหมฮะ
อ๋อมีหินอยู่ก้อนหนึ่งค่ะ
อ่าเราต้องให้น้ำ ระดับน้ำอะจมหินก้อนนั้นเราถึงจะเข้าไปข้างในได้
อ๋อ
ซึ่งถ้าจะรอก็อีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ
อ๋อแต่หิวแล้ว <laughs> เราไม่รอค่ะ
ซึ่งเราไม่รอดีกว่าครับเราไปอื่นก่อน เราไปอื่นก่อนเราเอาไว้
<chuckles>
วันไหนที่เรา มีวาสนาต่อกันเราจะได้
ใช่ <chuckles> ค่อยมาใหม่
<laughs> เราจะได้เจอกัน
<laughs>
<laughs> ครับ
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ใช่
<chuckles>
ใช่ แล้วก็
โอ้มันเงียบสงบมากเลยค่ะมันโดนบังด้วยห้องพวกนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับอันนี้ อันนี้ ก่อนเนี่ยตรงเนี้ย ไม่สามารถเดินเหยียบได้นะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นโคลนเลยนะ แล้วมันลึกมากกว่าครึ่งขา
อืม ค่ะ
โอ้
ความลึกของมันอะ
โอ้
ของโคลนนะ
ค่ะ
ของเลนอะนะแต่ว่า
คือพอเหยียบไปปุ๊บลงไปเลย
แต่ว่าหลัง
มันดูดเราเหรอคะ
มันไม่ดูดนะครับ แต่ว่ามันด้วยความที่มันอ่อนนุ่มอะครับ
อ๋อ
ก็คือผมไม่รู้ว่าคุณเคยทำอย่างนี้กับเค้กไหม เอานิ้วจิ้มเค้กอะเคยไหมฮะ
อาค่ะค่ะค่ะ
อารมณ์เดียวกันเลย
อ๋อ
นั่นคือถ้าหากว่าเราลงไปเดินในโคลนอะเราจะ
ค่ะ
แบบนั้นเลยแต่มันไม่ได้ดูดมันไม่ได้อันตรายอะไรนะ
อืม ค่ะ
ที่เราไม่เดินในโคลนเนี่ยก็เพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันมีหินหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ามันมีหิน หินที่บาดเราจากในโคลนเนี่ยเราไม่รู้สึก จนกว่า
อ๋อ
เราจะขึ้นมาบนน้ำแล้วเราล้างโคลนออกไป
โอ้
แล้วเลือดก็จะไหลออกมา
ค่ะ
อันนั้นคืออารมณ์อันนั้นคือความรู้สึก
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราจะรู้สึกเจ็บตอนนั้นเลยครับ แล้วเวลาที่เราโดนหอยพวกนี้บาดอะนะเนี่ยหอยพวกเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
หอยเขาเรียกหอยติบเนาะ
ตรงไหนหอยเอ่ย
หอยมันจะอยู่ บนนะมองกับหัวคนนะครับมันจะอยู่เหนือหัวของคนนะตอนนี้น้ำมันน้อย
ค่ะ
นะครับ หอยนั้นน่ะถ้าสมมุติว่ามันบาดเรานะ
ค่ะ
มันไม่ได้แค่บาดนะมันจะหักอยู่ข้างในนะ
อุ๊ยหักอยู่ในผิวเราเหรอคะ
มันจะหักอยู่ข้างในแล้วก็มันจะอักเสบในอีก2-3 วันต่อมา
โอ้
ไม่เคยเหยียบนะตรงนี้
จะต้องไปทำอะไรต้องให้หมอผ่าออกเหรอ
ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้นะสมมุติว่าเราไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราไม่รู้เราว่ายเข้าไปที่หินอย่างเงี้ยเราไม่รู้แล้วเราไปบังเอิญเตะเอาหินเนี่ยเตะเอาหอยพวกเนี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนครับมันฝังอยู่ในเนื้อของเราอ่ะเราจำเป็นเลยนะฮะเราจะต้องเอามันออกมาเขี่ยมันออกมาให้ได้มากที่สุด
โอ้ อ๋อ
ไอ้ตรงที่มันคมๆที่มันฝังอยู่ในเนื้อเราอ่ะ
ค่ะ
นี่ปลาทงไหม
เออ
ใช่ไหมนี่ปลาทงไหม
อะไรนะฮะ
ปลากัง
ไม่ใช่หิน
ปลาปลา
อ๋ออ๋อปลา
ปลาค่ะ
ถ้าปลาก็คือปลา
ปลา
ไอ ปลากระบอกนะไม่รู้รู้จัก
ปลากระบอก
ปากยาวๆ
หรือเปล่า
ค่ะ
นะ
ปลากระบอก อืมแต่ถ้าปลาตัวเล็กๆไม่ใช่ปลาชิงชังนะครับรู้จักปลาชิงชังไหมฮะ
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
อ่าไม่ใช่นะครับแถวนี้ไม่มีนะ
ไม่ได้นะพี่ปิดเราจะเอามากินไม่ได้นะ
ไม่มี
เออ
ไม่ใช่ปลาชิงชัง
เออมัน
<laughs>
รสชาติมันแย่มากนะ มันกินได้แต่รสชาติมันแย่มากเขาก็เลยไม่เอามากิน
อ๋อ
ปลาที่เราเห็นอย่างนั้นน่ะเขาเรียกว่าปลาเหล็กโคน
ค่ะ
ไกด์กำลังจะบอกว่าเราจะกินทุกอย่างไม่ได้
อ๋อ
เอออะไรนะ
เราจะกินทุกอย่างไม่ได้
ไกด์กำลังจะบอกว่าเราจะกินทุกอย่างไม่ได้
<chuckles>
ไม่ใช่เห็นอะไรก็เป็นของกินไปหมด
<laughs>
<chuckles>
อ่า
อ๋อถ้าเรามาหลบตรงนี้ก็โอเคนะคะคลื่นทะเลอะไรอย่างเงี้ยข้างบนเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ถ้าหลบก็ไม่ได้ครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่เชื่อมออกไปกับที่ทะเลข้างนอกตรงนั้นใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
สมมุติว่าเป็นคลื่นมานะตรงนี้นี่คือจะรับคลื่นเลย
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าด้วยความที่ มันโดนเบรกอ่ะ
ค่ะ
คลื่นมันก็จะซาลงพอมันเข้ามาชนกับอันนี้
ค่ะ
มันก็เลยข้างในมันก็เลยไม่เยอะ
อืม
โดนคลื่นไม่เยอะ อืม เดี๋ยวคราวนี้ลอง pan ขึ้นไปข้างบนนะ
ค่ะ
pan ขึ้นไปข้างบนนะแล้วก็จับตาดู
ค่ะ ตู่
ขอบของฟ้ากับเขานะ
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
pan ขึ้นไป pan
นอนนอนแล้วค่ะเนี่ย
นอนเลยนอนเลยนอนเลยครับ
<chuckles>
pan ขึ้นไปนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปให้ตรงตำแหน่งที่มันจะดูเหมือนกับหัวใจความรักอะครับ
โอ้เป็นรูปหัวใจ
ลองดูนะลองดูนะมันจะต้องใช้จินตนาการโอเคไหมฮะ
จินตนาการ
เราจะเห็นว่ามันเหมือนกับหัวใจความรักอ่ะ
อืม
โอเคนะ
อ๋อเป็นรูปหัวใจเห็นแล้ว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 
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง โอเค
เป็นรูปหัวใจค่ะ
โอเคอันนี้แหละถึงบอกว่าความรักมันมีอยู่ทุกที่
อืม อืม <chuckles>
<laughs> โอเคไหมฮะ
นี่
เออ
mini heart mini heart
เออใช่
แต่ว่าตอนนี้คอจะหักแล้ว
<laughs>
<laughs> ลงมาก่อนลงมาก่อนคอจะหักแล้ว
โอเค
<chuckles>
อันนี้เราก็ออกไป
อืม อ๋อ
อันนี้เราก็ออกไปข้างนอกก็จะได้เห็นแสง
มาแล้ว
ก่อนที่จะเป็นแสงสุดท้ายของ
แสงสุดท้ายพี่ตูนบอดี้สแลมต้องมาแล้ว
วันนี้ มาละ มาละอารมณ์มาละอารมณ์ได้ละ
พี่ตูน อารมณ์มา มา
อืม
อันนี้คือเราก็จะขึ้นเรือแล้วใช่ไหมคะ
อืม
หืม
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่เรือใช่ไหมพี่
อันนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือครับ เดี๋ยวถ้าหากว่าดูอาทิตย์ตกนะ ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
อาทิตย์ตกจะฝั่งทางขวามือของเรานะ
ขวามือพระอาทิตย์ตก
ลองดูลองดูหันไปดูฝั่งนั้น นะ
แสงสุดท้าย
ขวามือของเราที่เห็นอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เกาะนะ
ค่ะ
อันนั้นก็คือ Phang Nga เลยนะ
อ๋อ
นั่นคือจังหวัด Phang Nga เลยนะ
นี่แสงสุดท้ายจากจังหวัด Phang Nga
ใช่ครับนั่นคือจังหวัด Phang Nga ถ้าจากภูเก็ตเนี่ยไม่ว่าคุณจะไปไหนนะคุณจะต้องขับผ่านทางเนี้ย
ค่ะ อืม
ต้องขับรถผ่านทางเนี้ยไม่ว่าคุณจะไปไหนแหละจากภูเก็ตอ่ะ
สวยสวยสวยแล้วค่ะ
<laughs> แต่ว่า ไม่น่าจะได้เห็นอาทิตย์ตกนะวันนี้เนี่ย
ทำไมอะคะ
มัน มากเกินนะครับ
เมฆเมฆมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มันเยอะเกินไปมันไม่สลายออกไปเลย พวกผู้คิดอยู่ว่า
เมฆหนาแน่นมาก
เดี๋ยวมันคงจะสลายไปบ้าง
ค่ะ
แต่นี่คือมันไม่ไปเลย สงสัยจะ สงสัยจะติดใจ
สงสัยอยากให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ
<laughs> สงสัยจะติดใจเลยอยู่ที่เดียวไม่ยอมไปไหนเลย
<chuckles> แสงสุดท้ายมาแล้ว
อันนี้คือลักษณะของน้ำขึ้นนะครับ อันนี้คือน้ำขึ้น
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าจะมี คลื่น
มันโค้งเคง
มีคลื่นแล้ว ไอ้คลื่นที่เจอนี่ไม่ใช่คลื่นพลังบุญนะ
ค่ะ
มันเป็นคลื่นในน้ำนะ
คลื่นใต้น้ำไหมหรือว่า
มันคือคลื่นบนน้ำคลื่นเพราะว่ามันลมมีลม
อ๋อเมื่อกี้เราออกจากมา ออกจากรูนั้นมา
อืม
อย่างนี้เองแขกชอบนะ
มัน
มันได้ feel
เออมันฟินเนาะ
มันไม่ต้องไปแย่งที่ของใคร
ใช่